สวัสดีวันพุธที่ สี่ มิถุนายนนะคะ นี่ก็ปาเข้าไปกลางปี หกแปด แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ ท่านใดที่ตั้งใจจะทำอะไรไว้ไงก็รีบๆทำเลยนะคะ กลางปีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหมดเวลาจะสิ้นปีกันซะก่อนนะคะ คุณผู้ชมจะซื้อเตียงให้คุณพ่อคุณแม่อะไรไม่ต้องลังเลนะคะ จัดให้ท่านไปเลยนะคะสำหรับที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นเตียงไม้สักแท้นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหลังนะขนาด หก ฟุตนะคะเอ่อตัวนี้นะความลึกตรงนี้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเซนติเมตรความกว้างตรงนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรอันนี้มันจะมีลิ้นชักสองอันเป็นมือมือควักแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะหัวเตียงเนี่ยสูงจากพื้นห้องเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรนะคะตรงนี้มันจะเป็นช่องวางของอาจจะวางเอ่อเพชรพลอยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะคะแล้วก็
โบยูโรสลับยาดมยาลมยาหมอง
ที่นอน ที่ไอ้ตรงนี้พื้นเตียงเนี่ยก็จะเป็นไม้สักแท้ซึ่งมันจะสูงมาจากพื้นห้องเนี่ยสามสิบเซนติเมตรที่นอนที่นอนหกฟุตที่สีขาวที่เราใช้อยู่เนี้ยเป็นที่นอนที่มีความสูงตรงนี้หกนิ้วนะคะเมื่อตั้งแล้วเนี่ยมันก็จะสูงประมาณสี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะอ่ะเดี๋ยวให้พี่เขานั่งเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยใช้ที่นอนขนาดสูงประมาณสักสิบนิ้วอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่อันนี้มันจะมาพอดีตรงนี้เวลาเรานั่งตรงนี้แล้วเราจะไม่เจ็บตรงข้อพับนะคะคุณผู้ชมค่ะมาชมของจริงได้เลยที่ร้านบ้านปัญญา BNP ท่องเว็บไซต์ของเราก็ที่ บี เอ็น พี เฟอร์นิเจอร์ ดอท คอม B Boy N Norway P Poland แล้วก็ Furniture แล้วก็ .com ตรงตัวเลยนะคะคุณผู้ชมมาได้เลยที่จอดรถเนี่ยไม่เยอะแล้วค่ะแค่ยี่สิบคันนะคะคุณผู้ชมค่ะยี่สิบคันเท่านั้นนะคะ มาได้เลยเปิดทุกวันแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ